รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวพร้อมกันกับข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารทั่วทั้งประเทศจากทีมข่าวคุณภาพมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมมีหลากหลายประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองหรือแม้กระทั่งเรื่องราวปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ พลเอกหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคนประธานภาคกฐินสามัคคีให้หม่อมราชวงศ์ปณิธานจรูญโรจน์นำมาถวายณวัดเกาะเกรียงตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีโดยมีพระมหาบัญญาสุจิตโตด็อกเตอร์พร้อมด้วยพลตรีหญิงมาลินีพิพิธกุลคุณณภัทรอมรเรืองวานิชคุณแม่สมบูรณ์ชาติขำเมืองคุณสุทธิศักดิ์อุดมชัยรัตน์คุณธรกิจธนิสรานนท์ดร.ณัฐนรีศรีสมบูรณ์และประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับภายในงานประชาชนได้ร่วมกันตั้งโรงทานกว่า 60 โรงทานเพื่อแจกจ่ายอาหารคาวหวานและเครื่องดื่มให้กับประชาชนที่เดินทางมาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีและรับประทานฟรีตลอดทั้งวันต่อจากนั้นหม่อมราชวงศ์ปณิธานจรูญโรจน์และผู้เข้าร่วมงานได้นำกองกฐินเดินเวียนอุโบสถ3รอบแล้วได้นำกองกฐินสามัคคีเข้าไปในศาลาการประเรียนและหม่อมราชวงศ์ปณิธานจรูญโรจน์ประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพระสงฆ์อนุโมทนาพรหลังเสร็จพิธีสงฆ์ผู้เข้าร่วมงานได้นำกองกฐินถวายแด่พระมหามัญญาสุจิตโตเพื่อนำจตุปัจจัยดำเนินการก่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมหลังใหม่ภายในวัดเกาะเกรียงโดยการสร้างในครั้งนี้ได้วางงบประมาณในการก่อสร้างจำนวนเงิน6ล้านบาท ซึ่งทางวัดได้ดำเนินการก่อสร้างไปแล้ว 70% แต่ยังขาดจตุปัจจัยในการก่อสร้างอีกจำนวนหนึ่งสำหรับผู้มีจิตศรัทธาที่จะร่วมสมทบทุนตามกำลังจิตศรัทธาสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระมหาบัญญาสุจิตโตดร.เจ้าอาวาสวัดเกาะเกียงหมายเลขโทรศัพท์ 085-120-5760 หรือที่คุณแหม่มหมายเลขโทรศัพท์ 081-268-2589
ค่ะปกติก็จะเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ตั้งแต่วัดราชหนุนมาแล้วนะคะวันนี้ก็คือจะเป็นลูกศิษย์ต่อเนื่องเลย ทอดกฐินสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ จากบริษัทนภัส Property นะคะ บริษัทที่รับซื้อขายบ้านนะคะ ย่านรังสิตคลองหลวงค่ะ วันนี้พวกเราก็มาทำบุญทั้งทีมงานทั้งหมดนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ
ขอเจ้ากองมนเทียนรุ่งเรืองนะคะ จากกิ่งแก้วสมุทรปราการนะคะ ก็วันนี้เป็นวันดีอะค่ะ ที่ว่า ทางวัดเกาะเกียงมีงานทอดกฐินก็ มาทั้งครอบครัวนะคะบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวนะคะ
คำเมืองนะคะจากหจก.บรรเพ็ญรุ่งเรืองค่ะก็มีโอกาสได้มาร่วมบุญกับทางท่านหลวงพ่อนะคะในทุกๆปีนะคะมาร่วมบุญงานกฐินค่ะขอบคุณค่ะ
ในงานบุญทอดกฐินประจำปีของวัดเกาะเกรียงปทุมธานีของเรา ก็ได้มีการออกโรงทานมากมายหลายชนิดสำหรับดิฉันพลตรีหญิงมาลินีพิพิธกุลได้นำอาหารมาในจำนวนทั้งสิ้น7รายการนะคะเช่นข้าวขาหมู ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำกล้วยแขก น้ำเฉาก๊วยลูกชิ้นปลากายทอด ค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวเปียกลำไยซึ่งเป็นอาหารไทยๆให้แก่มามอบให้แก่สาธุชนทุกท่านที่มาร่วมงานบุญงานกุศลในวันนี้ตามปกติเนี่ยที่วัดเกาะเกรียงโดยท่านหลวงพ่อด็อกเตอร์บัญญัติ ท่านได้ มี จิตเมตตาที่จะสอนสั่งธรรมะ ทุกๆวันธรรมสวนะทางวัดของเราก็จะมีการ บำเพ็ญกุศลแล้วก็เจริญวิปัสสนา ตลอดทั้งปีนะคะทุกๆวันธรรมสวนะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ใกล้วัดก็ดีที่อยู่ห่างไกลที่สามารถจะมาบำเพ็ญกุศล ที่วัดเราได้ก็ยินดีแล้วก็เชิญชวนท่านทั้งหลายซึ่งในอนาคตอันใกล้ศาลาปฏิบัติธรรมของเราก็จะสำเร็จลุล่วงท่านก็สามารถที่จะมาค้างคืนแล้วก็ปฏิบัติธรรมได้ค่ะขอเรียนเชิญนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพี่ชาวคณะเมืองทองธานี พี่ๆชาวคณะกองทัพอากาศ พี่หันษาโกษาผล แล้วก็คณะครูจากโรงเรียนมิตรภาพ โรงเรียนวัดผาสุกค่ะ เรามาทำบุญเพื่อเผื่อแผ่ให้กับพี่น้องที่เดือดร้อนด้วยนะคะ ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ วันนี้เรานำข้าวไข่เจียว ข้าวกะเพราไก่ไข่เจียวนะคะ แล้วก็มีน้ำชาเขียว น้ำกาแฟแล้วก็น้ำเปล่านะคะ พี่ๆน้องๆชาวเมืองทองที่ร่วมบริจาคมานะคะเรียนเชิญประชาชนพี่น้องนะคะ ที่ไม่เดือดร้อนมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ แล้วก็เผื่อแผ่ให้พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะคะวัดก่อเกียงค่ะ
ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้ผ่านทาง 4 ช่องทางหลักช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่ 4 คือช่องทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับก็ฝากคุณผู้ชมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของสยามโฟกัสไทม์ TV online ในการทำข่าวดีๆมานำเสนอต่อคุณผู้ชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ